Hello โฮโฮโฮเอ้า Mika ยังไม่แต่งตัวอีกเหรอครับ เดี๋ยวไม่ทันนะ Mika เร็วแต่งเลยไปแล้วแล้วชุดอยู่ไหนอะชุด Mika อยู่ไหน แล้วน้องยังไม่ตื่นใช่ไหมเดี๋ยวให้ Mika ไปปลุกเองเลย
ไปเอาชุดข้างในลูก
อ๋อชุดอยู่ข้างในอ่ะถ้างั้นไป ไปไปเดี๋ยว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  Mika Mika โอเค มามามา โอเค Hello โอ้โห หลับสบายเลยนะคะ ใครปลุก Mia คะ โอ้โหหน้าคว่ำไหมคะวันนี้เราจะไปไหน Mia รู้ไหมคะ ว้าวไปหาคุณปู่รู้ด้วยเหรอเนี่ย
ใส่ตัวนี้ไหมคะ
นี่นี่คือเสื้อผ้าที่พี่ยุอยากให้ใส่อ่ะ Mia อยากใส่ไหนคะ อ่า
น้องไปหยิบกางเกงในด้วยลูกน้องไปหยิบกางเกงในนะคะ
กางเกงในด้วยต้องใส่กางเกงในด้วยเหรอ อ่ะแล้ว Mika จะใส่อะไรครับ Mika ไปไหนให้ daddy ดูหน่อยสิ
Daddy จะให้ Mika ใส่ใส่หล่อหรือว่า
ไม่เอาอันนี้
อ่ะ daddy ให้ daddy ไปเลือกไป daddy ไปเลือกให้ลูก
เอามา Mika daddy เลือกให้
เลือกที่หล่อหล่อแต่ไม่ร้อนอะหล่อแต่ไม่ร้อนเท่แต่ไม่ร้อนหล่อแต่ไม่ร้อน
เท่เท่ อ่าพี่พี่ขวัญใส่ถุงเท้าเลยถุงเท้า โอเค
เอากระเป๋าเหรอคะอ่ามามีหยิบกระเป๋า
จะกระสายจะสะพายกระเป๋าเหรอ
เขาอยากสะพายกระเป๋าลูก
อ๋อสะพายกระเป๋าแบบนี้อ๋อ
เกงในเนี่ยหยิบมาสีชมพูเข้ากับชุดเลยไม่ใส่ก็โป๊ละลูกใส่กระโปรงต้องใส่กางเกงใน
ผมงงกับเอ่อ logic ของคนยุวันดาร์กนิดหนึ่งว่าใส่โปโกะเราต้องใส่กางเกงในทับด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันโป๊มัน double double underwear เลยนะเนี่ย double lock อะ นี่อะ
ก็ daddy ชอบไม่ใช่เหรอจะได้ไม่โป๊นะ Mia เนาะ
ดีดีดีมากทำได้ดีค่ะ
ซักเองเลยเหรอ
ดีมากค่ะนี่แต่งอย่างนี้มันต้องแต่งอย่างนี้
ไปไปหยิบดิ
เข้าใจไหมเท่มาก Mika
ไปบ้าน
มาไหนลองโอ้โหไหนเดินมาโชว์หน่อยโอ้โห
อ้าว Mika ครับมา let's go กับมามีได้ไหมครับอยู่ไหนเอ่ยนี่ let's go let's go let's go
นี่
let's go let's go let's go let's go
ผมผมผมก็ ไปกับเขาได้นะ
let's go
เนี่ย
let's go let's go let's go โอ้โหมีเป้มีแป๊กกับเขาด้วยเหรอเราอะ
โอ้ ไปบ้านปู่อ่ะ
ปู่จะได้ประทับใจ
ปู่จะได้ประทับใจ นี่ เราเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านเราเนี่ยนะฮะไม่ได้ไปบ้านคุณปู่เนี่ยเราไม่ได้ไปหาคุณปู่มาเท่าไหร่ดีว่า
ไอ้ว่าเดือนครึ่งเกือบสองเดือน
วันนี้เราจะไปหาคุณปู่กันใครอยากเล่นอะไรบ้างคะ
เล่นบาส
มีย่าเล่นบาส
เล่นบาส แล้ว Mika อยากเล่นอะไรครับ
Mika อยากเล่นบอล
อ๋อ อ๋อแล้วบาสกับบอลมันยังไงนะ
คือบอลอ่ะเล่นได้โดยที่ไม่ต้องมีแป้นบาส
อ๋อ
แต่บาสเนี่ยฉันเล่นไม่ได้ถ้าไม่มีแป้นบาส
แล้วเราเอาสกูตเตอร์ไปเล่นโชว์คุณปู่ด้วยเนาะบ้านคุณปู่ยาวๆนะเราเล่นวาดเลยแล้วไม่มีพี่สมมาขวางขวางทางเลย
ไม่มีพี่สมมากวนใจ
มามามาบีพี่จุ๋มบีบีพี่กับเรื่องมาก
ใช่ค่ะ
เหรอคะ
มาก
พี่สมกับมีญ่าใครดื้อกว่ากันคะ
พี่สมกับเป็นก้า
พี่สมกับ Mika สวัสดีค่ะ สไลด์ไปหาคุณปู่แล้วไปหาคุณปู่
Hello เดี๋ยวก่อนทำไมไม่ไปสวัสดีก่อนคะไปก่อนแล้ว Mika ไปสวัสดีก่อน Mika ครับ
ปล่อยปล่อยเธอปล่อยเธอ
โอ้โห
เอากล้ายกขาเลย กล้ายกขาเลย
ยกขาครับ <laughs> Mia มา Mia มาทางนี้ยกขาเลยโชว์คุณปู่ ยกขาไง <laughs> โอ้โหโอ้โหนี่ทุกคนเด็ดดีว่าเดี๋ยวเราควรจะออกไปเล่นสนามข้างนอกกันเถอะ
เล่นอะไรนะ
สนามข้างนอกคะ
อ๋อ
ใช่ไหมอืมอา Mia Mia ชวนคุณปู่ไปเล่นบาสด้วยกันไหมคะ
จมูกา บักไหมกา
ไปไปชวนคุณปู่เล่นบาสไป
ไป
ไปชวนคุณปู่ มาคุณปู่ใส่รองเท้าก่อนนะชวนคุณปู่
ไป ไปค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะโอเค โอเค ไปไปค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปเลยไป ไปจะพาไปไหนจะจะพาไปไหนกัน
โอ้โห อ่ะชุดบาสเลยค่ะ โอ้โห ไม่ค่ะ Go ป๊อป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 ว้าว Mika เอาด้วยไหม อ๋อ ให้ลูกมีญ่า Are you ready? ว้าว ว้าว โอ้ยยกแขนด้วย อ่ะ อ่ะ น้ำลายไหลเหรอพ่อ อ๋อถีบหน้าเดี๋ยวนี้
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
โอ้โห รู้เลยว่าถีบหน้า นี่ดำเลย
Mika เอาไหมครับ
Mika ให้ daddy อุ้มหน่อยเร็ว elegant guy อีกคนนึง อยากนั่งกับปู่นี่
แล้ว เอาสวิงสวิงไหม
Mia คะนั่งกับคุณปู่ไหมคะ <laughs>
บ้านปู่ชิลไหมบ้านปู่ชิลไหม
วันนี้นี่ชิลเลย
ชิลไหม
ว้าว ว้าวว้าว
Mia บอกว่า Mia อยากเล่นน้ำบ้านคุณปู่ใช่ไหมคะ อืม ใช่ไหมคะลูก
น้ำที่เนี่ยก็ได้
เดี๋ยวมามีลองไปดูน้ำให้นะ
เออคุณลองไป test สิ
ก็คือจะมาดูซิว่าสระว่ายน้ำบ้านปู่เนี่ย เย็นไหม เพราะว่าปกติเนี่ยสระว่ายน้ำบ้านปู่จะเย็นมากด้วยความที่ว่ามันมีหลังคานึกออกไหมเนี่ยหลังคาตรงเนี้ย ซึ่งทำให้แดดอะแทบจะไม่โดนตัวสระว่ายน้ำเลย เดี๋ยวเราจะทำการเอาเท้าแช่ หนึ่งสองสาม โอ้โห โคตรเย็น เย็นมาก ขนลุกอะ Daddy เย็นมาก อ่า มือจุ่มแล้วดูสิคะ เป็นยังไงคะ Mia เย็นไหมคะ เย็นมาก ดูสิว่าน้ำมาเย็นไปไหม เอามือจับนะ เอาจับเย็นไหม เย็นมากไหมคะ เย็น เย็นมาก คิดถึงช่วงแบบเขาดาวเนอะ ปกติตอนเขาดาวเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดูพลุที่ขึ้นตรงนี้ เพราะว่าสามารถแบบเห็นพลุได้แบบสามร้อยหกสิบ ถ้าอยากจะเห็นฝั่งริมน้ำเราก็ไปทางนู้นได้ คิดถึงความซูซ่าของช่วง festival เหมือนกัน อ้าว ระวังอ่ะพ่อ โอ้โห อุ๊ย ถ่ายไม่เห็น ถ่ายไม่เห็นตอนที่ลง เอ๊ะ หนึ่งสอง โอ้โห โอ้โห รำคาญ และนี่คุณปู่หายไปไหนแล้วคะเนี่ย อ๋อ ปู่ไปเข้าห้องน้ำ แล้วคุณพ่อก็ ชิลๆเลยนะ อ่ะไหนนอนเล่นกับ daddy หน่อยสิคะ ไหนนอนแบบ daddy นอนตีขากับ daddy อ๋อ daddy นอนตีขาแบบนี้ ใครจะขี่หลัง daddy เอ่ย อุ้ย ขี่ก้น daddy โอ้โอ้ กึมกรอบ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 วูด กรอบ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 อ่ะ daddy อ่ะว้า
มามีรู้ไหมว่า
ค่ะ
Mia เป็นน้องที่ใจดีมาก เพราะทำไมรู้ไหม
เหรอคะเพราะอะไรคะ
Mia ให้ดีหอมตรงไหนได้บ้างคะฮะ ตาตาโอเคตาตาตาก่อนนะคะ ตาก่อน โอเค แล้วตรงไหนได้อีกคะ ตรงไหนคะ
กับหมู
แล้วแล้วเออมีก้าล่ะ
แล้วตรงไหนคะ
น้ำ
อะไรนะ
บอกหอมตรงไหนได้อีบอกหอมนม
ทะลึ่งตึงตังตัวแค่เนี้ยอะตัวแค่เนี้ย
ปากได้ไหมคะ ปากได้ไหมคะ
ได้ได้
ไม่ได
เอา
้
นี่จะเอานี่ไป
เดี๋ยวนี้ไป ปากไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไป เอาเด็กๆมาคุยเล่นกับคุณปู่เดี๋ยวนี้เขาพูดเป็นแล้วเดี๋ยวดูซิว่านางจะตอบโต้กับคุณปู่แบบคุยกันเป็น conver อย่างเงี้ยได้หรือเปล่าเนาะ
อ๋อ
บอก daddy นะคะว่า daddy ระวังนะลื่นมากนะคะ
วัง น้ำสั่งนะ
พูดว่าอะไรนะคะ
นี่นะอันนี้สิ
มีอยู่ตรงนี้หยิบให้คุณปู่สิคะอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะเอาระวังระวังระวังนะคะ
เอาเอาเอากินน้ำบ่น้ำน้ำน้ำ
น้ำ นอกจากนั้นน้ำนี่ก็
ไอ้นี่ปู่กินเหรอโอ้ เก่ง มียาใช่ใช่กินยาอยู่
อ๋อยา คนหนึ่งให้น้ำคนหนึ่งให้ยาแล้วพ่อเอ้ย
หมดละหมดละกินหมดละ หมดละ
เนี่ยคุณปู่โชว์อะไรให้ดูมานี่เร็ว
ดูดูว่าใครถามดู
อ๋อ
แล้วก็ถามดูนี่ใคร
ลองถามดู
ดูว่าเขารู้ว่าเหมือนกันไหม
อ๋ออันเนี้ยคือพูดง่ายๆอันเนี้ยคือคุณปู่จริง
อ่า อ่านี่คือปู่จริง
อันเนี้ย คุณทวด
อันนี้คุณทวดเดี๋ยว
ด้วย
เออเดี๋ยวดูซิว่าคนไหนจะปู่คนไหนจะทวด
ดูซิว่าเราถามว่านี่ค่ะ อ่ะ อ่ะ
นี่
คุณดูดีๆนะคุณดูดีๆนะ
คนนี้ใครคะ Mia รู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักอ๋อไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จักเขาบอกเขาไม่รู้จักคนนี้คือคุณปู่ของเดดดี้คือคุณทวดของ Mia ค่ะ อ่าสวัสดีปู่ทวดนะ
ปู่ทวด
อ่ะปู่ทวดย่าทวดด้วยลูก
คะ สวัสดี ปู่ทวดย่าทวดค่ะ
ย่าทวด
Mika ดูนี่
Mika
Mika นี่ใคร
นี่ใคร ปูโอ้จ้ะ
ใครนะครับ อ่าโอเคแล้วคนนี้ใครคนนี้ใครนี่ใครครับ ปู่ครับอ๋อ
ปู เหรออ๋อ
โอเค ไม่ใช่หรอกนี่คุณปู่ทวด อ่าแล้วคนนี้ครับ
อ๋อ มีญ่า
คนนี้ คนนี้ปู่ทวดคนนี้ย่าทวดแค่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
โอเคไปเรากลับบ้านกันแล้วลูก bye bye
bye bye ครับคุณป
อ่ะไปกอดูคุณปู่ก่อนเร็วไป กอดคุณปู่
big hug คุณปู่หน่อยเร็วอากอดโอ้โอเคครับ
โอเค bye bye คุณปู่ค่ะกอดแน่นๆหน่อยกอดแน่นๆกอดแน่นๆโอเค
บ๊ายบาย
โอ้โห
เดี๋ยว Mia มาหาใหม่นะคะคุณปู่ดูแลตัวเองนะคะ
อะค่ะ
นะ
Mia รักคุณปู่ไหมคะ
จะต้องมา นะครับ
โอ้โห
อาปามิก้าไปกอดคุณปู่ก่อนปะ
ต้องมาหาบ่อยๆนะ
ต้องมาบ่อยๆ bye bye
บ๊ายบาย
bye bye แต่ต้องไปกอดก่อนไปกอดก่อน
กอดขาคุณปู่ก่อน big hug กอดขา
ไปไปกอดคุณปู่ โอเค
มาต้องมาบ่อยๆนะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ อ่ะ bye bye คุณปู่โอ้โห
ฮันจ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 ันสวัสดีครับ Mika กินอาหารอร่อยไหมครับ อ๋อครับผมวันนี้นะครับมีคนมาบุกบ้านเรานะครับนั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแม่ยายไม้เซ็ตค่ะ
มั่วแล้ว
นี่และอันนี้
แล้วไม่ทราบว่าเอา energy มาจากไหนเนี่ยแม่ฉันอะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะสิ
โอ้นี่เห็นไหมลูก
โอ้โหโอ้โห
ความเป็นเชฟด้วยนะลูก
ซอย
นี่ดูที่ตรงนี้เนี่ย
นี่ ครับผมขออย่างเดียวครับม้าม้าช่วยมองที่มีด ผมกลัวเลยเกิน
วันนี้เราจะทำเมนูกัมบัสอาราคิโย
ครับ อ่า
เมนูประจำตระกูลลูกเลยเนี่ย
มันต้องมีวัตถุดิบก็คือกระเทียม
ใช่กระเทียม
กุ้งเดี๋ยวโอ้โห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 
โอ้ยพริกกระเด็นเข้าตาแน่
เอ่อทางทางนี้เนี่ยสนใจมาก มีการกินข้าวเยอะๆเลยนะครับ โอเค
ลงนะ
อ่า เราขั้นตอนแรกเราก็คือเอากระเทียมใส่โอ้โห
จำไว้ นี่กระเทียมใส่ไปก่อนเลย
โอ้ยกิ กระเทียมแรงมาก
เสร็จแล้ว
โอ้โห กุ้ง
โอ้ยนี่เดี๋ยวใส่พริกนะกลิ่นมันจะฉุนนิดนึงแม่
และและอย่างนี้เอ่อกลิ่นกระเทียมกับพริกมันจะไม่เข้าห้องลูกเหรอมีญ่าเขายังนอนอยู่นะที่รัก
ใช่ Mia ยังนอนอยู่แต่ว่าในห้องลูกอ่ะไอจัดการแล้วเพราะว่าไอสั่งซื้อตัวเครื่องกรองอากาศของ Amway เป็นตัว Atmosphere Mini V เขาสามารถแบบกระจัดกลิ่นได้
ใช่แต่เครื่องมินิที่ยูพูดเนี่ยมันดีเหมือนคล้ายๆกับที่เรามีเนี่ย Atmosphere Sky ที่เราใช้ห้องนอนเราก็มีห้องนั่งเล่นเราก็มี
ใช่ คือนางอ่ะมีประสิทธิภาพเหมือนกันคุณอยากรู้ไหมคะว่าเป็นยังไงโอ้โหโอ้โหมองซ้ายมองขวา
นี่ สำหรับมาม่าเนี่ยมันหอม แต่ไม่รู้ว่าสำหรับมีญ่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวผมไปยกมาให้ดูดีกว่าครับมะ
เออมาม่าอยากเห็นน่ะ
อ่า ระหว่างรอคุณพ่อไปยก
ใช่เราก็ใส่สับปั้นผงสับปั้นผงประจำตระกูลเลย
นี่นี่โอ้โหยกมาอย่างง่ายเลยพ่อเอ้ย
นี่ครับ มาเคยเห็นเครื่องใหญ่ตัวนั้นใช่ไหมครับ
อุ้ย
อันนี้
นี่ก็คือ
อันนี้ Atmosphere Sky
Atmosphere Sky ใช่
อันนี้แทบจะเหมือนกันเลยแต่ไซส์มินิ
เครื่องแค่นี้แล้วมันจะพอเหรอม้าเป็นห่วงหลานนะ
จะบอกว่าถึงเขาอ่ะจะเครื่องเล็กแค่นี้นะแต่ประสิทธิภาพเขานี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคุณพ่อนี่ดูเขามีแผ่นกรอง three in one นะจ๊ะสามารถที่จะขจัดสิ่งปนเปื้อนในอากาศได้ขนาดเล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห
และยิ่งแบบว่าพวกเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียหรือว่าไวรัสเนี่ยที่ทำให้แบบว่าเป็นแบบภูมิแพ้หรือว่าไข้หวัดใหญ่หรือที่สำคัญ อาร์ เอส วี อันนี้เด็กนี่เป็นเยอะมากๆเลยอากาศหนาวเอ่ยฝนเอ่ยพวกเชื้อโรค อาร์ เอส วี เนี่ยขนาดมันเล็กมากๆพวกเครื่องกรองทั่วไปเนี่ยเขาว่าไม่สามารถกรองได้แต่ว่าเจ้ามินิตัวนี้กรองได้แน่นอนเลย แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเหมาะมากนะคะที่จะเอาไปไว้ในห้องน้องๆเพราะว่าเจ้าตัวมินิเนี่ยเขาดีมากมาม่าไม่ต้องเป็นห่วง
นี่
และอันนี้เลิศมากๆเพราะว่าสามารถที่จะควบคุมผ่านนี่จ้า
นี่
แอปพลิเคชันมือถือ Atmosphere Connect ได้เหมือนกับตัว Atmosphere Sky เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเดินไปเดินมาก้มๆเงยๆเพราะว่าตัวแอปพลิเคชันเขาสามารถปรับพวกแบบว่าลมแรงลมเบาผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าดูปริมาณของฝุ่นในห้องได้ในแอปพลิเคชันด้วยนะจ๊ะ
เวลาผมนอนดึกเนี่ยผมก็เปิดดูได้ว่ามันสัญลักษณ์คุณภาพอากาศของในห้องลูกเนี่ยอากาศดีไหมหรืออากาศไม่ดีผมสามารถปรับได้จากมือถือผมโดยไม่ต้องเข้าไปในห้องลูกเขาก็จะไม่กวนเขาหลับได้สบายๆโดยที่เราดูคุณภาพอากาศในห้องนอนเขาได้ผ่านมือถือของเรา
ไม่ได้กรองอากาศให้แบบว่าสะอาดแบบธรรมดาธรรมดานะจ๊ะแต่เป็นสะอาดแบบได้มาตรฐานรับรองโดยสถาบันโรคภูมิแพ้ประเทศอังกฤษด้วย นี่ มั่นใจได้เลยว่า คนที่เป็นโรคภูมิแพ้แบบ
แบบผม
ถูก
ถูกครับ
เหมาะมากเพราะว่ายุคนี้เนี่ย เครื่องกรองอากาศเนี่ยสำคัญกับทุกคนมากนะคะ
นี่ไง British Allergy Foundation
ว้า
ใช่
ว มันดีนะ เพราะว่าเครื่องทั่วๆไปเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่ามันกรองได้แบบดีหรือเปล่า
จริงใช่
แล้วมามาคิดว่าถ้ามันมีมาตรฐานที่รับรองระดับโลกอย่างเงี้ยมามาว่าอันเนี้ยเราถึงจะมั่นใจ
ใครที่สนใจเจ้าเครื่องที่แบบว่าไซส์กระทัดรัดแต่ประสิทธิภาพเนี่ยดีเยี่ยมก็ต้องตัวนี้เลยนะจ๊ะ Atmosphere Mini สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Amway จ้ะ โอ้โห นี่
นี่นะครับผมอันนี้
นี่ทำตั้งนานได้สองตัวนะจ๊ะ
เมนูนี้นะครับถ้าเกิดคุณราของเราเนี่ยฮะทำได้นะฮะผมอยากจะให้เป็นเมนูเด็ดของปากเกร็ด Resident ของเรานะฮะเวลาเราเชิญคนมาบ้านเนี่ยสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเฮ้ย
ปากเกร็ด Resident
อยากมาบ้านป๊อกจะได้กินอะไร
กัมบัสอาลากิโอ
โอ้โห
อ๋อ perfect ลูก
ได้ไหมฮะ
นี่
ได้ไหมฮะ
ถ้าพูดไม่เป็นนี่ไม่ได้เป็นซับเออใช่
นี่ ลูกเขยสเปนจริงๆ อันนี้เรียกว่าลูกเขยสเปน
ผมลูกเขยสเปนครับ
นี่
ใช่อาจจะหน้าไหหลำนิดหน่อย
นี่
แต่เป็นลูกเขยสเปนได้อยู่